อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยัน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือคดีบอสอยู่วิทยา ขับรถชนดาบตำรวจทองหล่อเสียชีวิต หลังจากอัยการมีคำสั่งฟ้องคดีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้ถูกกล่าวหาที่ 1 กับพวกรวม 8 คน ในคดีช่วยเหลือนายวรยุทธ์อยู่วิทยา หรือบอส ที่ขับรถหรู ชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐ ผู้บังคับการหมู่ฝ่ายปราบปรามสน.ทองหล่อเสียชีวิตพลตำรวจเอกสมยศยืนยัน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่มีส่วนช่วยเหลือให้นายวรยุทธ์พ้นผิด สำหรับคดีนี้มาจากคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรี แต่งตั้งให้อาจารย์วิชามหาคุณเป็นประธานการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย พบว่าพลตำรวจเอกสมยศกับพวกรวม 8 คน ให้การช่วยเหลือนายวรยุทธ์ให้พ้นจากคดี ซึ่งในขณะนั้นพลตำรวจเอกสมยศดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการกฎหมาย การยุติธรรม และกิจการตำรวจ สภานิติบัญญัติแห่งชาติ